สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวงนะคะ สิบสอง เรื่องราวในเดือนมิถุนายนนะคะ จะเป็นอย่างไรเราจะมาดูกันนะคะ ชาวปีนักษัตรปีจอนะคะ นี่คือไพ่ประจำตัวของคุณนะคะ ไพ่กุมารทอง เราจะมาดูกันนะคะ สิบสอง เรื่องราวในเดือนมิถุนายนนะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ
สิบสองเรื่องราวในเดือนมิถุนายนนะคะไพ่สิบสองใบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดและสิบสอง
เรามาเริ่มกันที่ ไพ่ใต้สำรับพานบุญจับนางมโนลานะคะพานบุญจับนางมโนลานะคะ ไพ่ใบนี้ออกแนวลักษณะเหมือนแบบบางครั้งบางอย่างในเดือนมิถุนายนก็มันมีบางสิ่งบางอย่างที่แบบยังติดขัดหรือปัญหาอยู่ยังไม่ค่อยได้ดั่งใจสักเท่าไหร่นะคะบางสิ่งบางอย่างอาจจะต้องรอนะคะแต่ว่าการเดินทางการต่างประเทศโดดเด่นนะคะอืมเน้นทำออนไลน์จะดีนะคะไพ่ใบแรกสัจธรรมนะคะเรื่องที่หนึ่งนะคะไพ่สัจธรรมวาสนา ช่วงนี้วาสนาคุณ จะตื่นรู้นะไพ่สัจธรรมบางครั้งบางอย่างอาจจะต้องทำใจอะเหมือนคุณจะทำใจได้จะตื่นรู้จะยอมรับชีวิตมันก็อย่างเงี้ยแหละมันก็มีทั้งทุกข์และสุขทุกอย่างมันไม่ได้ดั่งดั่งใจเสมอไปเหมือนไพ่บ่วงอะบางทีมันมีการติดมีปัญหาก็ทำใจได้ยอมรับนะคะแล้วจะดีมันนั่งสมาธิแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นไปได้ด้วยดีนะคะไพ่ใบนี้คุณจะโตมากขึ้นคุณจะรู้มากขึ้นคือแบบตื่นรู้อะอืมเข้าใจสัจธรรมการ ชีวิตมันมีการเกิดแก่เจ็บตายนะคะบางครั้งบางอย่างเราก็เออมันไปตามกาลและเวลาเมื่อถึงเวลานะคะ มันก็ต้องมีการ เอ่อเมื่อพบก็ต้องมีจากก็เป็นไปได้ด้วยนะคะอืมประมาณนี้นะคะ ก็ทำใจนะคะตื่นรู้ ยอมรับแล้วคุณจะมีความสุขนะคะไพ่ใบที่สองเรื่องที่สองเทพบุตรยุติธรรมนะคะการได้รับความยุติธรรมนะคะ ในเรื่องการเงิน โดดเด่นในเรื่องการได้รับความยุติธรรมอืม คือแบบว่าหรือช่วงในเดือนมิถุนายนเนี่ยคุณจะมี ทางเลือกหรือสองช่องทางในการทำเงินนะคะโดดเด่นมากเกี่ยวกับการทำสองสิ่งสองอย่างหรือ อาจจะต้องเลือกบางสิ่งบางอย่างในเดือนมิถุนายนเกี่ยวกับการเงินอาจจะแบบว่าเออจะใช้เงิน ตรงนี้ดีไหมหรือตรงนี้ดีซื้ออันนี้หรืออันนี้ดีก็เป็นไปได้ด้วยนะคะแต่ยังไงแล้วคุณจะตัดสินใจได้ด้วยเหตุและผลนะคะไพ่ใบที่สามอื้อหื มพระพิฆเนศราชาโชคความสำเร็จปาฏิหาริย์นะคะเงินบ้านให้โชคบ้านให้เงินนะคะโดดเด่นมากพระพิฆเนศราชาโชคความสำเร็จนะคะอยู่บ้านแล้วมีความสุขอิ่มหนำสำราญอุดมสมบูรณ์นะคะอยู่ยังไงก็อยู่บ้านแล้วมีความสุขบ้านให้โชคด้วยนะคะถ้าใครชอบเสี่ยงอะไรก็ลองดูบ้านเลขที่นะคะอ่ะต่อไป พญายมราชตกพ่อแม่ญาติพี่น้องเรื่องที่สี่นะคะ เอ่อวาระบุญวาระกรรมนะคะพญายมราชเนาะก็ระมัดระวังเรื่องการขึ้นลงขึ้นศาลของพ่อแม่ญาติพี่น้องหรือคุณมีเรื่องเกี่ยวกับขึ้นลงขึ้นศาลกับพ่อแม่ญาติพี่น้องก็เป็นไปได้หรือเกี่ยวอะไรกับมรดกก็เป็นไปได้ด้วยนะคะอ่าต่อไปนะคะไกรทองปราบชลวันเรื่องที่ห้านะคะเรื่องที่ห้าไกรทองปราบชลวันตกบุตรบริวาร เพื่อนฝูงก็ระมัดระวังการทะเลาะวิวาทกับ เอ่อ บริวารของคุณเพื่อนหรือว่าลูกนะคะก็ระมัดระวังเรื่องนี้เนาะการทะเลาะวิวาทกันไม่ลงรอยกันอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงแบบเถียงกันทะเลาะกันก็ระมัดระวังนะคะหรือ ถ้ากับเพื่อนหรือ ไม่ใช่คนในครอบครัวมีเกณฑ์ที่จะแบบ เอ่อถึงขั้นแบบจบก็เป็นไปได้ด้วยกับความสัมพันธ์ กับใครบางคนนะคะที่เป็นกัลยาณมิตรก็ระมัดระวังเนาะอืมต่อไปนะคะ พระทักษะตกอุปสรรคนะคะการรับผิดชอบบางสิ่งบางอย่างแทนคนอื่นหรือบางสิ่งบางอย่างคุณต้องจัดการเองนะคะคือหรือบางสิ่งบางอย่างแบบไม่ได้ทำไม่ได้ผิดอะแต่คุณต้องรับผิดชอบก็ระมัดระวังเรื่องนี้แล้วก็อย่าไปยุ่งเกี่ยวอะไรที่ซุ่มเสี่ยงที่จะทำให้คุณเกี่ยวกับการขึ้นลงขึ้นศาลหรือการผิดกฎหมายนะคะจะไม่ดีนะคะอย่าไปยุ่งเกี่ยวไม่งั้นจะทำให้ให้คุณปวดหัวได้เหมือนกันนะคะอ่ะต่อไปเรื่องที่เจ็ดนะคะเทพเสาร์คู่ครองคนรักนะคะ เทพเสาร์คู่ครองคนรักคนโสดอาจจะแบบ ช่วงนี้คนโสด ก็ อืม โสดต่อไป <laughs> ช่วงนี้คนโสดแนะนำให้โสดต่อไปนะเพราะว่ารู้สึกว่าจริงๆอ่ะมันก็มีเกณฑ์ที่ดูแล้วจะมีคนเข้ามาแต่ว่าเข้ามาแล้วทำให้เหนื่อยหนักใจก็ เป็นโสดจะดีกว่านะคะในช่วงนี้ไพ่สัจธรรมคุณก็จะไม่สนคนโสดดูแล้วไม่สนความไม่สนคู่นะคะแต่ว่าชอบความโสดนะคะเพราะว่าไพ่สัจธรรมคือความโสดเทพเสาร์มาย้ำคิดย้ำทำไม่แน่ใจ ประมาณเนี้ย ไกรทองปรับชาละวันมาอีก วุ่นวายนะคะ เป็นโสดต่อไปส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ระมัดระวังการทะเลาะกับคู่ของคุณนะคะหรือบางทีคุณก็จะตื่นรู้ด้วยนะ ความรักมันก็อย่างเงี้ยแหละ มันก็มีอุปสรรคปัญหาเข้ามาให้ต้องฝ่าฟันกันไปนะคะ ประมาณนี้เลยอ่ะ อืม ต่อไปนะคะ เรื่องที่แปดนะคะ พระวิษณุกรรมนะคะ สุขภาพ สุขภาพนี่ระมัดระวังเกี่ยวกับ เอ่อ กระดูกเหมือนกันเนาะ กระดูกข้อหลังขา ระมัดระวังเนาะ อาจจะต้องมีเกณฑ์แบบซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ โดยเฉพาะแบบ ขาข้อกระดูกก็เป็นไปได้นะคะ อืม ระมัดระวังเรื่องการปวดหัวไมเกรนด้วยเหมือนกันนะคะ อ่ะ ประมาณนี้เกี่ยวกับ สุขภาพนะคะ ก็หมั่นออกกำลังกายยืดเส้นยืดเส้นยืดสายก็ดีนะคะ หมั่นออกกำลังกาย หมั่นนั่งสมาธิเข้าทางธรรมก็ช่วยได้ จะได้ไม่ปวดหัว เพราะว่าดูแล้วน่าจะมีอะไรเกี่ยวกับปวดหัวไมเกรนเข้ามาร่วมด้วย จากที่เราเจ็บหลังเจ็บข้อนะคะ ต่อไปเรื่องที่ เก้านะคะ เรื่องที่เก้า พระแม่ธรณี ความมั่นคง ความมั่งคั่งนะคะ ความแบบบ้านให้โชค พระแม่ธรณีอยู่อยู่บ้านแล้วมีความสุข พระแม่ธรณี พระแม่ธรณีอยู่บ้านแล้วมีความสุข จริงๆไม่มีเกณฑ์เดินทางเนาะ แต่เกี่ยวอะไร แต่เกี่ยวกับแบบ บ้านผืนดิน ฐานถิ่นฐานที่เกิด หรือความมั่นคง อม ขอให้ช่วงนี้นะคะ มีจิตใจที่มั่นคง ยึดมั่นถือมั่นเข้าทางธรรมแล้วจะดี แล้วคุณจะมีความสุขนะคะ พระแม่ธรณีให้โชคนะคะ ขอพรพระแม่ธรณีก็ดี พระพิฆเนศก็ด้วยนะคะ อืม อ่ะ ต่อไปนะคะ เทพธิดาแมงป่องการงาน เหมือนการงานมีความตึงเครียดวิตกกังวลเงินตึงมือนะคะ อืม มีความเครียดวิตกกังวลหวาดระแวงกับการงานหน้าที่การงาน เหมือนบางสิ่งหรือ งานมันหนักมากจากที่ผ่านมาก็มีเกณฑ์ได้ของขวัญเหมือนกันนะคะ เพราะว่าพระพิฆเนศทรงหนู พระพิฆเนศมาสองใบเลยนะคะ ทั้งพระพิฆเนศราชาโชค พระพิฆเนศทรงหนู คือโอกาสใหม่ๆ โอกาสความสำเร็จในหน้าที่การงานโดยเฉพาะงานอะไรที่ทำที่บ้านงานออนไลน์โดดเด่นมากนะคะ คุณจะได้รับโอกาสดีๆนะ อืม ถ้าถึงแม้งานนั้นอาจจะมีความเครียดหรืองานนั้นคุณไม่ชอบ คือมันจะเข้ามาแบบปุบปับฉับไวเหมือนกันนะ มีการเปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงานแบบ แบบไม่ทันได้คิดอะ แล้วมีเกณฑ์ที่จะแบบจบสิ่งใดสิ่งหนึ่ง หรือคุณต้องตัดสินใจเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งในหน้าที่การงานอะ แต่ในไม่ว่าคุณจะเลือกอะไรหรือตัดสินใจแบบไหนนะคะ มันจะพบแต่ความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานในอนาคตข้างหน้า จะมีชื่อเสียง มีสิ่งดีๆรอคุณอยู่นะคะ ไพ่ใบสุดท้ายพระศิวะ คือการขึ้นสุดการเปลี่ยนแปลง การ เอ่อ การ คือ คือการเปลี่ยนแปลง แบบฉับไว ปัจจุบันทันด่วน การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เออเดือนมิถุนายนในใครหลายๆคนของชาว ปีนักษัตรปีจอจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคะ จะมีการจบแล้วเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างใหม่ คือคุณต้องต้องเลือกบางสิ่งบางอย่างด้วยอ่ะ มีตัวเลือกต้องเลือกแล้วจบแล้วเริ่มประมาณนี้เลยแบบเร็วด้วยปุบปับฉับไวมากนะคะ มันเหมือนแบบ ไม่ทันได้ตั้งตัว แล้วมันเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ในชีวิตคุณก็เป็นไปได้นะคะ ขอให้ เอ่อเตรียมตัวเตรียมใจ เพราะยอมรับพร้อมรับกับการเปลี่ยนแปลงในเดือนมิถุนายนด้วยนะคะ และนี่คือ สิบสอง เรื่องราวในเดือนมิถุนายนของคุณนะคะ ขอให้คุณ ปรับอารมณ์ด้วยนะคะมานั่งสมาธิเข้าทางธรรม แล้วคุณจะตื่นรู้ แล้วคุณจะมีเซนส์แรงให้เชื่อเซนส์ของตัวเองนะคะ ช่วงนี้งานอะไรที่เกี่ยวกับออนไลน์การ ฮีลลิ่ง ใช้สื่อใช้จิตวิญญาณ การรักษาโดดเด่นมากนะคะ จะประสบความสำเร็จ อ่ะทีนี้ ขอไพ่อีกสามใบเป็นการสรุปในเดือนมิถุนายนนะคะ ไพ่พรหมญาณ จะบอกอะไรอีกนะคะ ขอสรุปสามใบในเดือนมิถุนายนของคนที่เกิดปีจอนะคะ ขอไพ่สามใบนะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพพรหมเทวดาอวยพรอวยชัยด้วยนะคะ ไพ่ใบแรก ว้าว พระนางสุพรรณมัจฉานะคะ ความสุขกายสบายใจนะคะ อย่างไรแล้วคุณจะมีคนช่วย มีคนช่วยคุณคิดอะถ้ามีอะไรให้ปรึกษาเพื่อนนะคะ ปรึกษาคนที่ เอ่อ คนรู้ใจอะเออ จะมีคนคนหนึ่งให้คำปรึกษาหรือช่วยเหลือคุณได้ในทุกๆเรื่องนะคะ มิตรที่ดีกัลยาณมิตรที่ดี แล้วจะประสบความสำเร็จ คุณจะสบายมากขึ้นนะคะ ไม่ได้เดินคนเดียว บอกเลยชาว ปีนักษัตรปีจอนะคะ คุณไม่ได้โดดเดี่ยวเดียวดายนะ คุณมีอย่างน้อยคุณจะอย่างน้อยๆ คุณจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยดูแลคอยคุ้มครอง คุณจะมีคุณจะเจอมิตรที่ดีอะที่มาดูแลหรือช่วยเหลือคุณได้ในวันที่คุณ คุณอยากปรึกษา อืม ปรึกษาเพื่อนได้ ไพ่ใบที่สองนะคะ พระวิษณุกรรมขึ้นมาตอกย้ำนะคะ ถึงการสร้างนะคะ สร้างบ้านสร้างฐานะ สร้างตัวตน สร้าง สร้างอะสร้างในทุกสิ่งนะคะ คุณจะได้สร้างหมั่นทำดีต่อไป ทำดีย่อมได้ดีนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่ใบที่สามว้าว พระแม่ปารวตีนะคะ ไพ่ใบนี้คือโอกาสนะคะ โอกาสใหญ่ โอกาสความสำเร็จ โอกาสที่ดีนะคะ เดือน มิถุนายนนะคะ คนปีจอรอรับโอกาสดีๆ ที่จะมี หยิบยื่นเข้ามาและเป็นโอกาสใหญ่ แล้วมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตคุณนะคะ รอรับความสำเร็จด้วยอนาคตสำเร็จแน่นอนนะคะ โอกาสดีๆมาแล้วนะคะ ก็ขอให้คุณอยู่ในศีลอยู่ในธรรม ทำดีต่อไปและจะประสบความสำเร็จ และนี่คือ สิบสอง เรื่องราวในเดือนมิถุนายนนะคะ ฝากติดตามกันด้วย แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ